สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องกะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสโจสู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสโจพูดอะไรจนผู้ประกวดร้องไห้ พอรู้ความจริงน่าสงสารมากๆนะครับเกิดนี่อย่างขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับก็คือว่าแบบนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับทางบอสโจนะครับเพิ่นก็ได้ไปเป็นโค้ชนะครับของรายการหมอลำนะครับขอไปครับหมอลำไอดอลสองนะครับพี่น้องนะครับเป็นการออดิชั่นทีมบอสโจนะครับทีมสีแดงนะครับซึ่งบางช่วงบางตอนนะครับก็มีทางผู้ประกวดนะครับได้เข้ามาประกวดซึ่งเพิ่นก็ได้บอกชื่อบอกนามสกุลนะครับบอสโจเลยว่าเอ้านามสกุลคือคือกันล่ะบัดที่นี่นะครับพี่น้องกะว่าไปว่ามากะสรุปน้องเชอรี่นะครับก็คือที่มาประกวดนะครับเป็นหลานบอสโจนะครับคุณพ่อของน้องเชอรี่เนี่ยก็คือเป็นพี่ชายบอสโจนะครับบัดที่นี่บอสโจก็เลยถามนะครับว่าเอาเอาคอหมายถึงว่าถามจุดประสงค์หลักๆเลยเป็นอย่างคือได้มาอ่าออดิชั่นนะครับแล้วเปลี่ยนคือต้องเลือกมาทีมบอสโจนะครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับน้องกะสะอึกแล้วก็หมายถึงว่าฮ้องไห้นะพี่น้องนะครับให้นิดนึงนะครับแล้วน้องก็เลยบอกว่าหลักๆเลยอยากมาไหว้อาโจนะครับซึ่งน้องเนี่ยครับบ่ได้เจอกับทางบอสโจนะครับมาหลายปีแล้วซึ่ง เอฟ ซี บางท่านก็ให้ข้อมูลมาอยู่นะครับพี่น้องว่าน้องเคยมาร้องมาล้ำน้ำบอสโจอยู่แต่เป็นอีกหน่อยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะครับแยกกันน้องก็เลยบ่ได้อยู่น้ำบอสโจนะครับอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะครับพี่น้องหลังจากนั้นบอสโจก็บอกว่า รายการนี้บ่มีสิทธิ์บ่มีสายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาความสามารถการล้ำกามร้องนะครับมาประกวดมาแข่งขันมาสู่กับคนอื่นเด้อประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วก็เลยให้น้องร้องเพลงซึ่งหลังจากน้องร้องนะพี่น้องนะครับคือเสียงดีนะครับก็คือว่าทั้งร้องทั้งล้ำได้เบิดเลยครับครบเครื่องนะครับผมเสียงดีพร้อมนะครับก็ต้องมาดูอีกทีนึงเด้อครับว่าน้องสิเข้ารอบบ่หรือว่าเข้ารอบไปฮอดรอบใดนะครับพี่น้องแต่ที่แน่ๆนะครับในระหว่างที่พูดคุยกันระหว่างบอสโจกับน้องเชอรี่นะครับพี่น้องก็คือว่าความสัมพันธ์อากับหลานนะครับซึ่งบ่ได้เจอกันนานพร้อมนะครับบอสโจนี่ก็ซื้อไพ่คือกันที่หลานมามาสมัครประกวดร้องเพลงแล้วก็เลือกมาทีมเจ้าของพร้อมนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับผู้ใดมีความคิดอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับซึ่งมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เบิ่งอยู่นะครับพี่น้องนะครับได้เบิ่งไลฟ์สดที่เพิ่นเอาเอามาลงให้เบิ่งนะครับก็คือว่าตอนระหว่างที่เบิ่งนะครับน้ำตานี่คือขอตามนะครับเพราะว่าชีวิตของน้องนี่เท่าที่ฟังนี่คือค่อนข้างลำบากมากๆนะครับที่น้องก็เลยมาประกวดนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ